มีใครเคยให้เงินคอปบ้าหรือชินจังยืมไหมในนี้แล้วไม่ได้คืน ยืนเดินออกมา เดินออกมา คนเดียวเหรอ
มาเลย
เดินออกมาเลยนะ
อะไรนะครับขออีกรอบ
มึงเคยโดนไอ้ชินจังหรือว่าไอ้คาบ้ายืมตังค์เราไม่คืนไหมยืมอะไรก็ตามอ่ะ
ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นของหรือว่าอะไรหรือว่าเงิน ทุกอย่างอะ
แล้วยืมนี่หมายถึงขอด้วยใช่ไหมครับหรือยังไงล่ะครับ
เอายืมมาขอไม่เกี่ยวดิขอก็ส่วนขอดิ
ครับ
ขอเยอะไหมล่ะ
10,000ครับไม่ครับ
โอ้ไอ้เหี้ยหูปากไปหมื่นหนึ่งอะ
แรง
สองคนข้างหน้านี่คือคอบ้ายืมหรือว่าชินจังยืมอะ
คอบาครับ
ชินครับชิน
ไหนมึงบอกมึงจะทำให้ดีที่สุดไงแค่นี้มึงยังโกหกกูเลย
ถึงโกหกเรื่องอะไรครับเรื่องนี้เหรอ
อืม ไหนบอกไม่มีไง
ถ้าเรื่องเนี้ยคือของอาอยู่ที่จอนครับไม่ได้อยู่ที่ผม ฝากอาไอจอนไปหมดแล้ว อาคือยาใช่ไหม
ยากับตังค์นะครับตังค์
ตั้งตอนไหนครับ
ตอนล้านหนึ่งครับตอนแรกอะ
ตอนร้านหนึ่งตอนแรกร้านไหนครับ
ตามคนชื่อจอนมาดิ
ที่ให้ไปอะ
อะไรนะครับ
ตามคนชื่อจอนมาดิ
ร้าน ไอร้านหนึ่งตอนที่ผมมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
นั่นมันเป็นเงินที่พี่ชายผมฝาก
จอนอยู่ไหนใครติดต่อจอนได้บ้าง
น่าจะหลับครับบอส
อยู่ในแก๊งไหม
ไม่อยู่ครับ
ค่ะไม่ค่ะ
เอ้ยกดผิด แล้วก็ครับ
ของมึงไงละ
ของผม500,000ครับตอนคอบา
ไม่ทวงอ่ะ
คือถ้าเป็นของอานี่คือพี่ชายผมฝากไว้ให้ไม่ใช่เหรอครับ1 ล้าน
ของไอที่ขายกล่องจูนได้1.6 ล้านกว่าที่มันรวมไปด้วยอ่ะ
ขายกล่องจูนในร้านหกคืออาขายหรือใครขาย
ก็ที่ขายกล่องจูนไปแล้วก็เอาตังค์ไปให้ทั้งหมดอ่ะ
ที่เอาตังค์มาให้ผมทั้งหมดใช่ไหมหมายถึงตอนนั้นที่อาไปจูนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ที่ตอนแรก ที่ตอนแรกจะเอาไปดันเกตก่อน
คือผมไม่เข้าใจอ่ะตอนนั้นคือผมจำได้แค่ว่าผมมาฝากเงินอาไว้ล้านหนึ่งอ่ะผมไม่เคยยืมเงินอาเลยนะ คือ แต่ถ้าขอยล่าพอรู้อยู่แต่ถ้าของอาผมว่าผมไม่เคยยืมล้านหนึ่งนะจำได้แค่ว่าตอนนั้นอ่ะฝากเงินอาไว้ล้านหนึ่ง ตอนนั้นอ่ะอาเอาไปให้ พี่ติมเอามาให้ผม
ใช่ใช่ล้านหกไง
เรื่องกล่องจูนตอนนั้นอ่ะ
ก็ล้านหนึ่งของชินแต่อีก600,000
ก็คือ กล่องจูนอ่ะตอนนั้นอ่ะคืออาขายหรืออาไปจูนรถคือแต่เพราะว่าผมว่าผมไม่ได้ยืมอาล้านหนึ่งนะ เพราะว่าผมก็จำได้อยู่นะ
แล้วติดเท่าไหร่อะสรุป
คือมันมีของอาตอน ติดเท่าไหร่คือผมน่าจะติดอาแค่เรื่องไอ้เนี่ยครับเรื่องที่ขวดยา
ยามั้งยา
เรื่องยาอย่างเดียวครับเรื่องเงินนะผมว่าผมไม่ได้ยืมมานะเพราะว่า นั่นอ่ะเหมือนคุยกันเรื่องจูนปุ๊บแล้วก็มาที่ไปจูนรถแท็กคือผมก็ไม่ได้ขับด้วยตอนนั้นอ่ะ ตอนนี้ก็ผมก็ไม่มีรถคันนั้นแล้วด้วย
อธิบายดิจ้ากูงงเอาเรื่องเงินก่อน
เรื่องเงิน น่าจะ ไอ้กล่องจูนด้วยครับมันผมเอาไปจูนแท็ก อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยสัตว์อุ้ยเหี้ยเลย เจริญนะมาก็ไม่บอก มายืนตรงนี้ ต่อเลย
อะไรนะครับ
เอาสรุปเรื่องเงินเงินเอาเรื่องเงิน1 ล้านอะยังไงต่อนะเรื่องกล่องจูนอะไรน่ะขออีกที
น่าจะเป็นเรื่องกล่องจูนแล้วก็เงินล้านล้านล้านเศษเศษอะครับ แต่ว่าเหมือนคอปบ้าฝากมาแล้วก็มีเศษเศษที่ผมให้เกินไปตอนนั้นเหมือนแบบ ให้เกินไปเป็นหลักแสนหลักแสนครับ
ให้เกินไปเท่าไหร่ กี่แสน
ผมไม่แน่ใจว่ากี่แสนอะ
ไม่นะผมจะเล่าให้ฟังคือ ผมว่าฝากอาไปล้านหกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนั้นอ่ะให้จูนอ่ะอาได้กล่องจูนใช่ไหมแล้วเราไปจูนแท็กแล้วผมบอกอาให้ผม600,000แล้วอาเอา1 ล้านไปค่ากล่องจูนถูกไหมครับอา
ใช่ใช่ใช่
ใช่เออผมมาได้แค่600,000แล้วทีเนี้ยผมได้จากพี่ติมแค่นั้นเองเรื่องของอาทีเนี้ยโนอาคือ
ได้ล้านที่ให้ไปล้านหนึ่งอะล้านกว่า
เนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ผมจำได้ว่านั่นแหละคือได้จากพี่ติมมาแล้วก็เรื่องกล่องจูนอ่ะประมาณนั้นครับคือเรื่องกล่องจูนเป็นรถแท็กใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ฝาก ไอติมไปล้านกว่าจำได้
ก็ไม่แน่ใจตอนนั้นแต่ว่าเขาเอามาให้แต่ว่าผมจำได้ผมฝากอาประมาณล้านกว่าบาทล้านหกได้มั้งในไอ้นั่นอ่ะแบบที่พี่ชายฝากมาให้ เรื่องกล่องไปจูนคันนั้นแล้วเราก็ใช้ไอ้ นั้นอ่ะแท็กอะสีขาวอะครับที่รถอยู่ที่เขาอ่ะ
อ๋ออ๋อ รถที่จูน
ใช่ใช่ ก็เรื่องอาของอาใช่ไหมเรื่องยา150,000ค่ายาใช่ไหมครับเงินแดงไอ้100 ขวดที่ไอ้จอนเนี่ยคืออยู่ที่จอน
ไม่ใช่ร้อยขวด
มาให้จอนไว้
แล้วจอนไม่อยู่แล้วอะ
เดี๋ยวผมจะให้เรียกมันมาเดี๋ยวไม่รู้มันตื่นหรือยังไงจะถามให้ เรื่องของไอ้จอนนะจะมาเอามาให้อา
จอนจอน จอนเอาไปทำอะไรอ่ะ
จอนตีเกาะไง
ไม่แล้วมันไม่คือเซฮายอ่ะ
ฝากไว้ ผมไม่รู้ครับอันนี้จอนอาจจะยังไม่ได้เจออาหรือเปล่า
ไม่หมายถึงมึงอ่ะมันไม่คืนเซฮาย มันไม่อยู่เลยว่าเลย
คือ หมายถึงผมคือหมายถึงอะไรอะไรหมายถึงผมคืนเรื่องคืนยาใช่ไหม
ยาเออ
คือผมไม่เจออาผมเลยฝากไอ้จอนไว้ก่อนไงอามันอยู่ที่จอนด้วยครับ ส่วนหนึ่ง
มันจะไม่เจอกันจริงๆเหรอวะ
ไม่อาไอจอนนะอยู่กับผมบ่อยครับไม่ค่อยได้เจออา ไม่ค่อยได้เข้าด้วยถ้ามันมาเดี๋ยวผมมาเอาคืนยาไง คืนอาครับ เพราะว่าถ้าอาจะเอาเป็นเงินก็เดี๋ยวผมให้มันก่อนก็ได้ไอออกแทนให้มันก่อนได้ครับถ้าอาจะเอานะ ผมจ่ายให้มันก่อนได้ครับ
เรื่องยานี้ติดมากี่วันแล้วเซฮาย
ตั้งแต่ไปวันเกิดบอยครับ
อาได้เจอไอจอนมันไหมล่ะเพราะว่าผมจำได้ว่าผมมาฝาก
หลัง หลังจากนั้นตอนประชุมรอบต่อไปก็เจออยู่
เฮ้ยมันนานนะเว้ย
ใช่
เริ่มผ่านมานานนะหลายวันนะ ถูกไหม
ครับก็ถูกครับอันนี้แล้วแต่บอสคิดเลยครับอันนี้ก็ถูกครับ ก็คือผมมาฝากให้จอนไปให้อาแล้ว
มันเป็นไปไม่ได้หรอกเกือบแบบ2 อาทิตย์จะไม่ได้เจอกันเลยอ่ะ จอนกับเซฮายมันได้เจอกันไหมเมื่อ10 กว่าวันที่แล้วเนี่ย
หมายถึงผมกับใครนะครับ
จอนอะ
นั่นเจอตอนประชุม ครั้งเจอตอนประชุมอะครับ
ก็สรุปมึงไม่ผิด แต่ไอ้จอนผิดใช่ไหมไอชิน
อันนี้ผมก็ไม่ผมว่าจอนก็ไม่ผิดหรอกครับผิดที่ผมไม่ได้อาจจะไม่ได้ไปฝากให้อาด้วยตัวเองก็ได้ครับ ตอนนั้นผมมาฝากให้ฝากไอจอนเอาจากอา ก็น่าจะอยู่ที่จอนครับ ว่าแต่ว่าถ้าผมบอกว่าถ้าอาจะเอาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวไม่ก็ เดี๋ยวผมมาคืนแทนให้มันก่อน มันมานะครับ
แล้วเสียหายได้ทวงมั้งไหมหรือไม่ได้ทวงเลย
เพราะ มัน
ไม่ครับไม่ได้ทวง
แล้วคิดว่าจะได้ไหมถ้าไม่ทวง
ไม่อันนี้ไม่รู้ครับ น่าจะไม่ครับ
แล้วของไอ้ร้านล่ะ
ของไอ้ละแหละครับหมายถึงที่พี่ชายผมยืมไปใช่ไหม แล้วของอะไรคือตอนนั้นอ่ะ คือถ้าคือขอละคือหมายถึงว่าให้ผมเป็นคนคืนใช่ไหมครับ ว่าจะเอาแบบไหนครับ
ไอ้ล้างพูดดิตั้งแต่วันไหน
อันนั้นตั้งแต่เป็นคอบบ้าครับเขาเข้าแก๊งสกอตมั้ง
ติดเท่าไหร่
500,000ครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
กี่เดือนละเรื่องเนี้ย
ก็นานมากแล้วครับ
เคยทวงไหม
อะไรนะครับ
มึงเคยทวงไหม
เคยครับเคยทวง
คำตอบคือ
เขาตอบว่ากูไม่ให้ครับ
อันนี้แล้วแต่บอสจะคิดเลยนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะอันนี้พูดแบบอันนี้เลยนะครับคือตอนนั้นน่ะอยู่ด้วยกันใช่ไหม อาทพึกก็อยู่ด้วยกันก็ยังไม่ได้ให้
สักพึก
ก็ปุ๊บแล้วไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วตั้งแต่พี่ชายผมไปใช่ไหมผมก็มาทำอาวุธทำอะไรใหม่เป็นเนี้ยแล้วผมก็ไม่ได้คุยกับละเรื่องเงินเลย ถ้าไม่มีอ่ะคือผมก็ให้คือผมก็จำไม่ค่อยได้ด้วยแล้วก็ต้องทำอะไรใหม่หมดเลยครับก็เลยแบบลืมอ่ะแต่จริงๆผมว่ามันคุยกันได้นะครับ
ก็คุยแล้วไงไม่ให้ไง
ไม่คือผมจำได้ว่า ละไม่ได้ทวงผมนะ
ก็คือทวงไอ้คอบบ้าแต่ไม่ได้ทวงมึงถูกไหม
ไม่หมายถึงว่าทวงถึงตัวพี่ชายผมเองครับ
แต่ก็ไม่ได้ทวงมึงใช่ไหม
ใช่ใช่คือถ้าบอกผมก็คืนให้พี่ชายได้คือถ้ามาถามในนี้นะ
มึงอะชินจังอะ
ผมก็จำไม่ได้เพราะว่ามันนานเพราะว่าตอนนั้นเราแบบคือเรามันมีอะไรหลายอย่างอะครับแบบมันลืมไปอะครับมันมีอะไรหลายอย่าง
งงไปหมดอะไรไอ้เหี้ยก็คือคอบบ้ายืมตัง ไอ้คิระ500,000แล้วไม่คืนมึงงงอะไรวะมันมีอะไรให้งงวะก็ยืมเงินไงไอ้เหี้ยมึงงงอะไรวะ มึงเอามา500,000 OC แล้วมึงจะได้ไม่ต้องงงไอ้เหี้ยแล้วกูไม่คืนแม่มึงจะได้หายงง
ถ้าบอสคิดว่าการที่ผมแบบไม่คืนเงิน
งงอะไรวะมึงงงอะไรวะ
คนที่แบบที่ผมสนิทมามากขนาดเนี้ย
มีอะไรให้งงวะ
ผม ไม่รู้จะพูดไงครับตามใจบอสเลยแล้วกัน แบบ บอสคิดว่าแบบผมโกหกบอสแบบไม่ทุ่มเทให้คนในแก๊งไม่ช่วยแก๊งไม่ช่วยอะไรครับนี่แบบแล้วแต่บอสตัดสินใจเลยถ้าคิดว่าผมเป็นแบบนั้นจริงๆนะ บอสอาจจะได้ยินเสียงจากหมู่มากมาก็ได้ครับ ถ้าคิดว่าผมเป็นแบบนั้นนะ
ถ้าเสียงหมูมากไม่มีความหมายแล้วครับหรือว่าไง
มันมีความหมายไงเพื่อนไม่มีความหมายไงก็บอกว่าฟังจากหมู่มากมาก็ถูก บอกว่าพี่ ได้บอกว่าเสียงหมูมากไม่ผิดเลยก็ถูกแล้วที่บอสจะฟังเสียงหมูมาก ผมไม่มีเสียงอยู่แล้วครับ
ถ้ามันไม่มีมูลนะเขาไม่พูดกันหรอกเพื่อน
ไปถึงเรื่องอะไรอ่ะ
ทุกเรื่องที่เขาไปพูดกันไง มึงจะด่ากูลับหลังก็ได้นะ
ไม่กูไม่ด่าลับหลังกูถามมึงเนี่ยอ่ะ
ถ้ามึง ไม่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 มึงไม่ต้องเถียงนะ มึงจะพูดว่ากูลับหลังก็ได้นะแต่ว่า ถ้าคนอื่นเขาไม่โดนมาเขาไม่มาพูดหรอกเข้าใจปะ
เข้าใจแต่หมายถึงเนี่ยเพื่อนคือที่มึงคิดว่ากูอ่ะ คือเรื่องนี้ใช่ไหมแค่เรื่องนี้ใช่ไหมหรือเรื่องอื่นด้วยถ้าเรื่องอื่นอ่ะมึงบอกกูเลยกูอยากอธิบายให้มึงฟังเองกูยังไม่ได้แก้ตัวกับพวกมึงเลยแม้แต่เรื่องเดียวเลยกูยังไม่ได้เคยอธิบายให้
ไม่ก็
ทุกคน
ลองคุยกับคนอื่นดูที่เขามีปัญหา
ใช่ใช่นี่ไงถึงถามไงเพื่อนว่ามีเรื่องอะไรก็คุยกับกูก่อนแล้วเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นจริงแบบนั้นไหม ไหมล่ะเพื่อนคืออันเนี้ยคือกูยังไม่ได้คุยกับใครเลย
แต่เจตนาที่กูมองอะเอาแค่เรื่องเงินก่อนตอนเนี้ยไม่อยากให้เป็นเรื่องอื่น คือเท่าที่กูมองก็คือมึงเจตนาคือจะไม่คืนถูกไหม
ไม่ผมไม่คือถ้าบอกผมมาผมคืนแน่นอนครับเพราะว่าผมมีเงินอยู่แต่ตอนนั้นอะคือช่วงมาช่วงแรกอะผมไม่มีเพราะต้องดันอาวุธหลายอย่างก็เลยไม่ได้คืน อันนี้ต้องแบบบอกในมุมผมให้ฟังก็คือตรงนี้ครับแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่คืนตอนนี้มีครับมี
แล้วตอนนี้มึงมีไหม
คืนได้เลยครับ
มึงส่งแก๊งไปเท่าไหร่ล่าสุดอะ
มีเงินอยู่ผมมึงไง ส่งแก๊งผมส่งครบแล้วครับ
ส่งแก๊งเยอะกว่าเงิน500,000อีกนะทำไมไม่เฉียดมาให้น้องมันก่อนนะ
คือตอนนั้นคือบวกกับผมเป็นโควิดด้วยแล้วก็ผมก็ต้องหาเงินอ่ะ1 ล้าน10 วันที่ผมหยุดไปใช่ไหมครับ คือผมก็ไล่ส่งทุกๆวันตอนแรกผมก็มีขาดบ้าง3-4 วัน ว่าผมก็ไล่ส่งแล้วก็ไล่คืนไล่ส่งเงินจนครบแล้วก็ต้องคืนล้านหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ คือผมมาบอกแล้วว่าเดี๋ยวผมคืนเพราะว่าผมมาหาเงินส่งวันละแสนวันละแสนทุกวันก็เหนื่อยแล้วถ้าแบบให้ส่งล้านหนึ่งเลยผมก็ยังไม่มี ผมก็ไล่คืนไล่ส่งไล่ส่งเรื่อยๆครับเนี่ย ถ้าอะไรครบหมดแล้วปุ๊บได้เลยแล้วถ้าแบบ เสร็จหมดแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเงินปุ๊บก็ถ้าร้าบอกผมผมก็อาจจะคืนแทนพี่ชายได้ครับ500,000ก็มีเงินแล้วไม่ได้ใช้อะไรแล้วมีทุกอย่างแล้ว คือคืนได้เลยครับ
กูถามตรงๆนะ ถ้ากูไม่ได้ยืนอยู่ตรงเนี้ยมึงจะคืนไหม
ไม่ยืนอยู่ไม่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นผมก็คืนอยู่แล้วคือถ้าผมมีผมคืนคือช่วงนั้นนะผมไม่มีจริงๆครับผมเลยไม่ได้คืนแล้วบวกกับผมเลยเป็นหลายอย่าง ต้องฟาร์มต้องทำอะไรต้องส่งเงิน
มันผ่านมาไม่มันผ่านมาหลายเดือนแล้วไง500,000อะ
ผมก็คิดว่า ก็เข้าใจครับ
มันโควิดมันยกอ้างไม่ได้เว้ยเพราะมันเพิ่งเกิดแต่500,000เนี้ยมันตั้งแต่สมัยสกอตแล้ว
คือสมัยนั้นนะอยู่ด้วยกันครับมันเลยผมคิดว่าเฮ้ยไม่ได้อะไรมาก
น้องมันทวงไปทีหนึ่งอะแล้วมึงตอบอย่างนั้นมา
คือผม
มึงคิดว่ามันจะกล้าทวงอีกปะล่ะ
แล้วอ่ะผมไม่รู้จะพูดไงครับแต่ผมก็บอกบอยไปแล้วว่า นะครับ ผมก็คิดว่าแบบผมอยู่ด้วยกันผมสนิทผมก็เลยแบบเอ้ยไม่ได้อะไรขนาดนั้นแล้วแบบถ้าแบบไม่มีจริงๆคือแบบถ้าผมมีผมก็จะให้ถ้าแบบถ้าคุยกันแต่เนี้ยคือผมไม่ได้คุยกันเลย นี่พูดตามของผมเลยครับ ก็เรื่องแบบเรื่องอะไรหลายๆเรื่องที่แบบที่ผมถึงบอกครับว่าถ้ามีอะไรอะคุยกับผมบ้างก็ได้ผมจะได้อธิบายในมุมผมให้ฟังบ้าง ทีเนี้ยคือผมไม่ได้คุยกับใครเลย ก็ไม่ได้คุยกับบอสไม่ได้คุยกับบ๊อบไม่ได้คุยกับอาร์ไม่ได้คุยกับใครเลย ผมก็อยู่คนเดียวตลอดแล้วผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมบอกครับว่าถ้ามีอะไรอะคุยกับผมบ้างผมแบบจะได้อธิบายในมุมผมให้ทุกคนได้เข้าใจบ้างอันนี้คือไม่มีใครเข้าใจผมเลย เรื่องเงินถ้าถามว่านานไหมนั้นก็ผิดครับ แล้วแต่บอสจะตัดสินใจเลยครับ ถ้าแบบอยากให้เข้าใจผมบ้างคือถ้าคุยกับผมผมก็อาจจะแบบเฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ คือผมไม่ได้มีโอกาสที่ไปได้คุยกับเพื่อนเลยเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย เลยแบบอยากให้เข้าใจผมบ้างครับ ผมก็ไม่ได้โกรธเกลียดอะไรเพื่อนแม้แต่นิดเดียวเลยครับ ยังคิดยังไงอันนี้ผมไม่รู้เลยครับ ผมพูดจากใจจริง
เราถ้างั้น เรื่องเงินที่จะไม่จ่ายตอนแรกอะ
เงินเรื่องไหน
ที่บอกว่าเป็นโควิดแล้วให้นีออนไปขีดชื่อออกอะ
ก็จ่ายหลังประมูลบ้านไงเพราะว่าถ้าจ่ายวันละแสนก็ตาย
ไม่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 มึงไปมึงบอกให้นีออนไปขีดชื่อมึงออกเลย ถูกไหม
ไม่กูบอกมันกูจ่ายหลังประมูลบ้าน ว่าจ่ายหลังประมูลบ้านเดี๋ยวหาเงินมาจ่ายให้ เพราะว่าแค่ส่งวันละแสนก็ไม่ไหวแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็จ่ายครบแล้วไงเพื่อน
ไม่กูว่ามึงจะทำอะไรก็แล้วแต่มึงไม่มีสิทธิ์แบบไปสั่งใครให้แบบเอาชื่อมึงออกทั้งที่มึงแบบ มึงไม่ได้ทำตามกฎอะ ถ้าคนคิดแบบมึงสัก10 คนนะ
อันนี้ก็แล้วแต่มึงจะคิดไงแต่กูก็บอกมาแล้วว่าถ้ากูส่งตอนนั้นเลยกูไม่มีส่งแน่นอน เพราะกูก็มาจ่ายให้ครบก่อนที่วันจะประมูลบ้านกูก็ทำตามถูกหมด
ไม่ไม่ไม่คือเนื้อหาที่มึงคุยกับนีออนอ่ะมันไม่ใช่ว่ามึง จะจ่ายหลังประมูลบ้าน คือมึงบอกว่ามึงจะไม่จ่ายเพราะว่ามึงเป็นโควิดมึงจะทำงานยังไง
ไม่ต้องจ่ายยังไงก็ต้องจ่ายนีออนมันอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า
อันนี้ก็เท่ากับว่าแสดงว่า
ก็ต้อง
ไอนีออนก็โกหกกูแล้วนะถ้ามึงพูดแบบเนี้ย
ไม่อาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่ากูว่ามันไม่ได้โกหกมึงหรอกเอาจริง กูว่ามันอาจจะแค่เข้าใจ
กูก็อยู่แล้วนั่นนะความหมายคำพูดของมึงอ่ะมันทำให้คนอื่นมันทำให้คิดไปแนวแบบว่า
อ่ะครับว่าไงว่าไงว่าไง
มึงป่วยจะแห่มายังไงอะไรประมาณนั้นน่ะ
ไม่ใช่ก็อย่างที่บอกไงแค่แบบความหมายมันอะ
นีออนมานี่ดิ
ความหมายมันอาจจะผิด หมายมันอาจจะผิดเฉยๆก็คือกลัวอันนี้ออนพูดก็ได้กูบอกจะจ่ายหลังประมูลบ้านมันอาจจะเข้าใจความหมายผิด
ครับ
ไอชินพูดยังไงว่าไงวันนั้นอะเรื่องส่งเงินอะ
ก็ เขาทักมาบอกว่า ให้ติ๊กชื่อออกเป็น10 วันนะเพราะว่าเขาเป็นโควิด ครับก็แค่นั้นนะครับ
มึงพูดจริงไหมไอชิน
อันนี้แล้วแต่ผมว่าผมน่าจะแบบผมว่านีออนน่าจะเข้าใจความหมายผิดมากกว่าครับ เพราะถ้าผมไม่จ่ายจริงผมก็คงไม่จ่ายให้มันครบดีครับถูกไหม
ที่มึงจ่ายเพราะว่าคนในแก๊งมองมึงไม่ดีหรือเปล่ามึงเลยจ่ายอะ
อันนี้ ไม่ครับผมคือก็ตอนนั้นนะผมคุยผมก็บอก
อันนี้นี่อันนี้ผมเล่าให้ฟัง
ตอนนั้นประชุมอ่ะพี่ทาโร่บอกว่าพี่ทาโร่อ่ะบอกว่าก็ปิดติดก็ต้องจ่ายเพราะคนอื่นก็จ่ายหมดเลยเอ้ยยังไงผมก็ต้องจ่ายผมก็เลยจ่ายให้ครบไปเลยครับ
วันนั้นผมพูด
ถ้าโล
ล้านหก
นะ
ใช่ใช่วันนั้นผมพูดครับ เพราะว่าผมงงไงว่าเออทำไมตรงนั้นมันมีชื่อแดงไงผมก็เลยถามว่าถามนีออนไงนีออนก็บอกว่า ชินจังบอกว่าเป็นโควิดไงผมก็เลยถามว่าผมก็เลยบอกว่าก็ต้องจ่ายทุกคนอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนมันต้องเท่ากันไงอันนี้ในมุมของผมนะผมไม่ได้เข้าข้างใครไง ผมก็เลยบอกไปประมาณนั้น
ใช่แล้วผมก็จ่ายตรงนั้นเลยเพราะว่า
วันประชุม
อย่างที่ผมบอกครับ วันนี้ออนมันอาจจะเข้าใจความหมายผิด
เอางี้แล้วถ้าทาโร่ไม่พูด มึงก็ไม่จ่ายเหรอหรือว่าไง
ไม่ยังไงผมก็จ่ายอยู่แล้วครับแต่แค่ว่าตอนนั้นอ่ะผมยังไม่มีเงินเข้าใจไหมครับ
ไม่แล้วมึงจะจ่ายแล้วมันเป็นชื่อแดงได้ไงอ่ะอันนี้ออนจะขีดชื่อมึงทำไมอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะผมยังไม่มีตอนแรกอ่ะผมยังไม่มีจ่ายผมก็บอกว่าเดี๋ยวมาจ่ายนะรอหลังประมูลบ้านเสร็จเพราะว่าผมจะส่งวันละแสนเท่าตอนวันที่ผมมา
แต่นีออนไม่ได้พูดอย่างนั้นนี่ที่กูได้ยินอะ
ผมบอกแล้วว่านีออนอาจจะเข้าใจความหมายผิด
ก็ เขาทักมาให้ผมเขาทักมาผมมาบอกผมแค่นั้นอะ เขาทักออกมาแค่ว่าอย่างที่ผมบอกไปอะก็แค่ให้ เอาชื่อเอาติ๊กออก10 วันเพราะว่าเขาเป็นโควิด นอกนั้นก็ผมก็ไม่ได้รู้อะไรแล้ว
ไม่ได้พูดใช่ไหมว่าจะจ่ายหลังบูนบ้านหรือว่าอะไร
เขาไม่ได้ทักมาบอกแบบนั้นอะเขาไม่ได้ไม่มีพิมพ์ต่อเขาพิมพ์มาบอกแค่นั้น แล้วก็ไม่ได้บอกอะไม่ได้บอกอะไร
แต่เจตนาก็ชัดเจนนะว่ามึงไม่อยากจ่ายอะ
นี้แล้วแต่แล้วแต่บอสตัดสินใจเลยถ้า ยังไงก็ได้ผมนั่นแหละครับตามที่นีออนคิดก็ได้ครับถ้าผมอธิบายให้ฟังไปหมดแล้ว ในมุมผม ถ้าคิดว่าแบบผมเป็นคนผิดมากผมสั่งนู่นสั่งนี่ได้เกินตัวทำอะไรได้ ผม ไม่รู้จะพูดไงเลยครับ ทุกอย่างครับทุกๆอย่างนะตรงนี้เลยผมบอกไว้ ผมอาจจะดูเหมือนผมไม่รักคนอื่นก็จริงนะครับ ถ้าผมไม่รักผมแบบผมไม่ทำความรู้จักทุกคนหรือเข้าหาทุกคนเพื่อ พาไปเล่นนู่นนี่นั่นหรอกอันนี้ในมุมผมนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะไงนะ แต่บอสตัดสินใจเลยผมอาจจะผิดมากในสายตาของบอสก็ได้ครับ หรือในสายตาคนอื่น เพราะผมดูแล้วว่ายังไงผมก็เป็นคนผิดอยู่ดีครับตอนนี้ ว่าผมผิดจริง แบบ ช่วยทุกคนมีอะไรผมช่วยหมดมีเรื่องมีอะไรผมก็แบบช่วยเพื่อนหมดทุกคน
เอ้าตายไหมนะ <laughs> ตายไหมเป็นที่อะไร ไอ้เหี้ยไปยืนฝั่งจะตายเลยสัตว์ เครียดจัดตายหายละไอ้เหี้ย
ไม่มีค่ะ เข้ามา
เครียดจัดไอ้เหี้ยตายเลยสัตว์
น่าจะต้องให้น้ำเกลือด้วยค่ะ
ถ้าผมทำอะไรให้ทุกคนไม่ดีผมขอโทษด้วยนะครับผมไม่นี่ให้ก็ได้ครับถ้าเหมาะแบบผมผิด ผมขอออกแก๊งให้ก็ได้ครับผมแบบจะทำให้ทุกคนสบายใจก็ได้ครับ ผมอาจจะผิดจริงอย่างที่บอสพูดก็ได้ครับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยครับเดี๋ยวเรื่องเงินเดี๋ยวผมเคลียร์ให้เลยก็ได้ครับ มันจะได้ไม่ต้องไปมีปัญหากัน ร้านเลขอะไรละ
470
ผมขอบคุณ บอสมากๆนะครับ สำหรับทุกอย่างนะ
มีข้าวกินไหมหิว
หมดแล้วอะ
ผมไม่รู้จะแบบจะพูดยังไงแล้วครับ ขอบคุณบอสมากจริงๆครับ
ไม่มี
กูเอ็นดูมาตลอดนะเว้ยชิน
ขอใจครับ
แต่กูก็ต้องปกป้องคนของกูมึงเข้าใจใช่ไหม
ผมเข้าใจครับผมอาจจะแบบ ไม่ดีจริงๆอย่างที่ใครๆเขาบอกกันก็ได้ ถ้าเรื่องที่คนพูดกับบอสแล้วมันเป็นเรื่องจริงผมบอสเชื่อก็ได้ครับ ขอบคุณทุกคนมากเดี๋ยวไว้เจอกันนะ